คุณเคยสังเกตไหมคะว่าตอนเช้าของเรานั้น มันเหมือนกำหนดทั้งวันเลยบางคนตื่นมาแล้ว รู้สึกสดชื่น พร้อมรับมือกับทุกเรื่องแต่บางคนตื่นมาแล้วรู้สึกเหนื่อยปวดเมื่อยและไม่อยากทำอะไรเลยคุณรู้ไหมคะว่าความแตกต่างนี้ มันไม่ได้มาจากอายุหรือโชคชะตาแต่มันมาจากนิสัยตอนเช้าที่เราทำกันเองต่างหาก ถ้าคุณอายุเกิน เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว และอยากมีสุขภาพที่ดีไปโรงพยาบาลน้อย ลงไม่ต้องกังวลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บวันนี้เรามี หก นิสัยตอนเช้าที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆ นิสัยเหล่านี้ไม่ยากไม่ต้องใช้เงินเยอะและที่สำคัญคือทำได้ทุกคนแม้ว่าคุณจะไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน หรือมีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วก็ตาม มาเริ่มกันเลยนะคะกับนิสัยแรก นั่นคือการดื่มน้ำอุ่นทันทีที่ตื่นนอนหลายคน อาจจะคิดว่าเรื่องนี้มันง่ายเกินไปมันจะช่วยอะไรได้แต่ให้บอกคุณว่านี่คือหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้เลย เมื่อเรานอนหลับตลอดทั้งคืนร่างกายของเราก็ยังคงทำงานอยู่มันกำลังซ่อมแซมเซลล์ขับของเสียออกจากร่างกาย และเมื่อตื่นขึ้นมาร่างกายของเราต้องการน้ำเพื่อช่วยในกระบวนการนี้ต่อ น้ำอุ่นมีประโยชน์มากกว่าน้ำเย็น เพราะมันช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารของเราทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ช่วยให้ขับถ่ายสะดวก ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนในวัยนี้ประสบอยู่นอกจากนี้น้ำอุ่นยังช่วยละลายไขมันที่สะสมในลำไส้ได้ดีกว่า และช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นด้วย ที่สำคัญคือคุณไม่ควรดื่มกาแฟหรือชาทันทีที่ตื่นหลายคนมีนิสัยแบบนี้ตื่น มาก็ต้องชงกาแฟก่อน แต่รู้ไหมคะว่าคาเฟอีน ในกาแฟนั้น มันทำให้ร่างกายขับน้ำออกมากขึ้นทำให้เราขาดน้ำได้ง่าย และเมื่อร่างกายขาดน้ำมันก็จะส่งผลต่อทุกอวัยวะในร่างกายไต ต้องทำงานหนักขึ้นหัวใจต้องสูบฉีดเลือดมากขึ้น และสมองก็จะทำงานได้ช้าลง ลองดื่มน้ำอุ่นสักหนึ่งแก้วก่อนประมาณ สองห้าศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตรค่อยๆจิบไปอย่าดื่มเร็วเกินไปให้ร่างกายได้ปรับตัวคุณจะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายเริ่มตื่นตัวท้องเริ่มดีขึ้น และพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ถ้าคุณอยากเพิ่มประโยชน์ลองบีบมะนาวสักครึ่งลูกใส่ ลงไปในน้ำอุ่นวิตามินซีจากมะนาวจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ผิวพรรณดีขึ้นด้วย นิสัยที่สองที่สำคัญมากคือการยืดเหยียดร่างกายเบาๆบนเตียงก่อนลุกขึ้นยืนหลายคนมักจะลุกขึ้นทันทีที่ตื่นบางคนรีบลงจากเตียง เพราะต้องไปห้องน้ำแต่การทำแบบนี้มันเสี่ยงมาก โดยเฉพาะในวัยที่ร่างกายไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมกล้ามเนื้อ และข้อต่อของเรายังไม่พร้อมความดันโลหิต ยังไม่สม่ำเสมอการลุกขึ้นทันทีอาจทำให้เป็นลมหกล้มหรือบาดเจ็บได้ ให้ลองทำแบบนี้นะคะเมื่อตื่นขึ้นมาก่อนอื่น ให้ขยับนิ้วเท้า และนิ้วมือก่อนขยับไปมาเบาๆให้เลือดเริ่มไหลเวียนจากนั้นค่อยๆงอและเหยียดข้อเท้า และข้อมือทำช้าๆไม่ต้องเร็วไม่ต้องแรงแค่ให้ร่างกายรู้ว่า เรากำลังจะตื่นแล้ว ค่อยๆยกแขนขึ้นเหนือศีรษะแล้ว ยืดออกยืดขาออกไปข้างหน้ารู้สึกถึงการยืดของกล้ามเนื้อ หลังจากนั้นให้นั่งขึ้นช้าๆอย่าลุกขึ้นยืนทันที นั่งที่ขอบเตียงสักครู่หนึ่งประมาณ สามสิบ วินาที ถึง หนึ่ง นาที ให้ร่างกายปรับตัวให้ความดันโลหิต ปรับตัวและเมื่อรู้สึก พร้อมแล้วค่อยยืนขึ้นการทำแบบนี้จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้มาก และยังช่วยให้กล้ามเนื้อและข้อต่อของเราอุ่นเครื่องก่อนเริ่มเคลื่อนไหวลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บได้ด้วย การยืดเหยียดแบบง่ายๆแบบนี้มันไม่ใช่แค่ช่วยป้องกันการบาดเจ็บเท่านั้นแต่มันยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายด้วยยิ่งเราทำบ่อยเท่าไหร่กล้ามเนื้อของเราก็จะยืดหยุ่นมากขึ้นเท่านั้นและนั่นหมายความว่า เราจะเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นไม่ปวดเมื่อยไม่ตึงกล้ามเนื้อทำอะไรก็รู้สึกเบาสบายขึ้นแค่ใช้เวลาแค่ สามถึงห้า นาทีตอนเช้าแต่ได้ประโยชน์ตลอดทั้งวัน นิสัยที่สามที่จะทำให้สุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือการทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนและเส้นใยสูงหลายคนในวัยนี้มักจะทานอาหารเช้าแบบง่ายๆบางคนกินแค่ขนมปังกับกาแฟบางคนกินแค่โจ๊กหรือข้าวต้มธรรมดาแต่รู้ไหมคะว่าอาหารเช้าที่เราทานนั้นมันเป็นพลังงานสำคัญสำหรับทั้งวันถ้าเราทานอาหาร ที่ไม่มีคุณค่าร่างกายก็จะไม่ได้รับสิ่งที่มันต้องการ โปรตีนเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนวัยนี้เพราะมันช่วยรักษากล้ามเนื้อของเรายิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่กล้ามเนื้อของเราก็จะลดลงเรื่อยๆถ้าเราไม่ทานโปรตีนเพียงพอกล้ามเนื้อก็จะลดลงเร็วขึ้นและเมื่อกล้ามเนื้อลดลงเราก็จะอ่อนแอลงเดินไม่ไหวทำอะไรก็เหนื่อยง่ายและเสี่ยงที่จะหกล้มหรือบาดเจ็บได้ง่ายขึ้น ลองเพิ่มโปรตีนในมื้อเช้านะคะไข่เป็นตัวเลือกที่ดีมากทานไข่ต้ม หนึ่งถึงสอง ฟองหรือไข่ตุ๋นไข่มีโปรตีนคุณภาพสูงย่อยง่ายและยังมีวิตามินหลายชนิดที่ดีต่อสมองและดวงตานอกจากไข่แล้วยังมีนมสดโยเกิร์ตเต้าหู้ถั่วเหลืองหรือปลาก็ได้ถ้าคุณชอบทานข้าวต้มตอนเช้าลองเติมไข่ใส่ในข้าวต้มหรือเพิ่มเนื้อสัตว์เล็กน้อยจะช่วยให้ได้โปรตีนมากขึ้น เส้นใยก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะมันช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีช่วยให้ขับถ่ายสะดวกลดระดับน้ำตาลในเลือดและยังช่วยให้อิ่มนานขึ้นด้วยลองทานผักใบเขียวผลไม้ หรือธัญพืชเต็มเมล็ดถ้าชอบทานข้าวเจ้าลองเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องบ้างถ้าชอบทานขนมปังลองเลือกขนมปังโฮลวีตมันจะให้เส้นใยมากกว่าขนมปังขาวธรรมดา อาหารเช้าที่ดีไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือใช้เวลานานในการเตรียมแค่ใส่ใจเลือกกินอาหาร ที่มีประโยชน์มีโปรตีนมีเส้นใยมีวิตามินและแร่ธาตุคุณจะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายมีพลังมากขึ้นไม่อ่อนเพลียง่ายและสมองก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วยอย่าลืมว่าอาหารเช้ามันไม่ใช่แค่การกินให้อิ่มแต่มันคือการเติมเชื้อเพลิงให้กับร่างกายเราเพื่อใช้ตลอดทั้งวัน นิสัยที่สี่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆคือการเดินออกไปตากแดดตอนเช้าหลายคนอาจจะคิดว่าแดดมันร้อนมันไม่ดีแต่จริงๆแล้วแสงแดดตอนเช้านั้นมีประโยชน์มหาศาลเลยโดยเฉพาะสำหรับคนวัยนี้แสงแดดตอนเช้าไม่ร้อนจัดเหมือนตอนเที่ยงมันอ่อนโยนพอดีและมันให้วิตามินดีที่ร่างกายเราต้องการมาก วิตามินดีเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับกระดูกของเรามันช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นและเมื่อกระดูกได้รับแคลเซียมเพียงพอกระดูกก็จะแข็งแรงไม่เปราะบางลดความเสี่ยงในการหักง่ายซึ่งเป็นปัญหาร้ายแรงมากในวัยนี้นอกจากนี้วิตามินดียังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยให้หัวใจทำงานได้ดีและยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคบางชนิดด้วย แสงแดดตอนเช้ายังช่วยปรับจังหวะชีวิตของร่างกายอีกด้วยเมื่อสมองได้รับแสงแดดมันจะส่งสัญญาณบอกร่างกายว่าตอนนี้เป็นเวลากลางวันแล้วต้องตื่นตัวต้องมีพลังงานและนี่จะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืนด้วยเพราะร่างกายจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรตื่นและเมื่อไหร่ควรนอน ลองเดินออกไปข้างนอกสักพักทุกเช้า ไม่ต้องเดินไกลไม่ต้องเดินเร็วแค่เดินช้าๆรอบบ้าน หรือในสวนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีถ้าไม่สะดวกเดินออกไปข้างนอกลองนั่งริมระเบียงหรือหน้าต่างให้แสงแดดส่องถึงตัวเราอย่าลืมว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือประมาณ หกถึงเก้า โมงเช้า หลังจากนั้นแดดจะเริ่มแรงขึ้นและอาจจะไม่เหมาะแล้ว การเดินตอนเช้ายังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดอีกด้วยเมื่อเราเคลื่อนไหวหัวใจก็จะสูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายอวัยวะต่างๆก็จะได้รับออกซิเจนและสารอาหารที่ต้องการสมองทำงานได้ดีขึ้นกล้ามเนื้อได้ออกกำลังและข้อต่อก็จะไม่ติดขัดที่สำคัญคือการเดินมันไม่หนักไม่ต้องออกแรงมากแต่ได้ประโยชน์มหาศาล นอกจากนี้การออกไปข้างนอกยังช่วยให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติได้หายใจอากาศบริสุทธิ์ได้เห็นต้นไม้ได้ยินเสียงนกได้พบปะกับเพื่อนบ้านสิ่งเหล่านี้ล้วนช่วยให้จิตใจเราดีขึ้นลดความเครียดลดความเหงาและทำให้รู้สึกมีความสุขอย่าประมาทเรื่องสุขภาพจิตเพราะมันส่งผลต่อสุขภาพกายด้วยเสมอ นิสัยที่หนึ่งที่หลายคนมักจะลืมแต่สำคัญมากคือการนั่งสมาธิหรือหายใจลึกๆสักครู่หนึ่งในตอนเช้าหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับศาสนาหรือความเชื่อแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตและร่างกายเราการนั่งสมาธิหรือหายใจลึกๆมันช่วยให้จิตใจเราสงบลดความวิตกกังวลและช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เมื่อเราหายใจลึกๆปอดของเราจะได้ขยายตัวเต็มที่ออกซิเจน จะเข้าสู่ร่างกายมากขึ้นและเลือดจะนำออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทำให้ทุกอวัยวะทำงานได้ดีขึ้นโดยเฉพาะสมองที่ต้องการออกซิเจนมากเมื่อสมองได้รับออกซิเจนเพียงพอมันจะทำงานได้คล่องแคล่วขึ้นความจำดีขึ้นและอารมณ์ก็จะดีขึ้นตามไปด้วย การนั่งสมาธิไม่ได้ยากอย่างที่คิดไม่ต้องนั่งขัดสมาธิแบบพระสงฆ์คุณสามารถนั่งบนเก้าอี้ที่สะดวกสบายได้หลังตรงเท้าวางราบกับพื้นมือวางบนตักแค่นั้นก็พอปิดตาหรือลืมตาเบาๆก็ได้แล้วเริ่มสังเกตลมหายใจของตัวเองหายใจเข้าลึกๆผ่านจมูกรู้สึกถึงอากาศที่เข้ามาแล้ว หายใจออกช้าๆผ่านปากรู้สึกถึงอากาศที่ออกไป ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีถ้าความคิดมาแทรกซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่ต้องกังวลแค่ค่อยๆพาความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งอย่าตั้งความคาดหวังว่าจะต้องไม่คิดอะไรเลยเพราะนั่นเป็นไปไม่ได้เป้าหมายคือให้จิตใจสงบลงเท่านั้นไม่ใช่ว่างเปล่า การทำแบบนี้ทุกเช้าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นวันด้วยจิตใจที่สงบไม่กระวนกระวายไม่เครียดและพร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นยิ่งทำบ่อยเท่าไหร่คุณจะรู้สึกได้ว่าอารมณ์ของคุณมีเสถียรภาพมากขึ้นไม่โกรธง่ายไม่หงุดหงิดง่ายและความดันโลหิตก็จะอยู่ในระดับที่ดีขึ้นด้วย นอกจากนี้การนั่งสมาธิยังช่วยลดความเจ็บปวดได้ด้วยหลายงานวิจัยพบว่าคนที่นั่งสมาธิเป็นประจำจะรู้สึกเจ็บปวดน้อยลงแม้ว่าจะมีอาการปวดเรื้อรังอยู่ก็ตามเพราะการนั่งสมาธิช่วยให้สมองปรับเปลี่ยนวิธีการรับรู้ความเจ็บปวดและยังช่วยให้ร่างกายหลั่งสารที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดตามธรรมชาติอีกด้วย นิสัยสุดท้ายที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณคือการเตรียมความพร้อมทางจิตใจสำหรับวันใหม่หลายคนตื่นมาแล้วรู้สึกกังวลเรื่องต่างๆกังวลว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือแค่รู้สึกไม่มีแรงจูงใจที่จะทำอะไรเลยความรู้สึกแบบนี้มันปกติแต่ถ้าปล่อยให้มันครอบงำเรามันจะส่งผลต่อทั้งวันได้ ลองทำแบบนี้นะคะเมื่อตื่นขึ้นมาและทำนิสัยทั้งหมดที่เราพูดถึงแล้วก่อนที่จะเริ่มทำ กิจกรรมอื่นๆในวันให้หยุดสักครู่หนึ่งนั่งหรือยืนที่ไหนก็ได้ที่สะดวกแล้วคิดถึงสิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนั้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนว่าวันนี้อากาศดีวันนี้ร่างกายรู้สึกสบายดีวันนี้มีคนโทรมาหาหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดี การนึกถึงสิ่งที่เราขอบคุณมันช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราแทนที่จะมองว่าชีวิตมีแต่ปัญหาเรากลับจะมองเห็นสิ่งดีๆที่เรามีอยู่และนั่นจะทำให้จิตใจเราแจ่มใสขึ้นมีกำลังใจที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งในวันนั้นหลายงานวิจัยพบว่าคนที่มีนิสัยขอบคุณจะมีความสุขมากกว่ามีสุขภาพจิตที่ดีกว่าและแม้แต่สุขภาพกายก็ดีกว่าคนที่มองโลกในแง่ร้ายอีกด้วย นอกจากนี้ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนั้นด้วยไม่ต้องเป็นเป้าหมายใหญ่โตแค่สิ่งง่ายๆที่คุณอยากทำให้สำเร็จในวันนั้นเช่นวันนี้จะโทรหาลูกวันนี้จะรดน้ำต้นไม้วันนี้จะอ่านหนังสือสักสิบหน้าหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าวันนี้คุณได้ทำอะไรสักอย่างที่มีความหมายการมีเป้าหมายเล็กๆแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกมีจุดหมายปลายทางและเมื่อทำสำเร็จเราก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง อย่าลืมว่าชีวิตในวัยนี้มันไม่ได้หมดความหมายเรายังมีอะไรให้ทำอีกเยอะยังมีความสุขให้หาได้อีกมากแค่เราดูแลตัวเองให้ดีทำนิสัยดีๆเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอชีวิตของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนอย่าคิดว่าอายุมากแล้วจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะความจริงคือไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เราก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองได้เสมอ มาสรุปนิสัยทั้งหกอย่างที่เราพูดถึงกันอีกครั้งนะคะอย่างแรกคือดื่มน้ำอุ่นทันทีที่ตื่นนอนเพื่อช่วยให้ร่างกายทำงานได้ดีอย่างที่สองคือยืดเหยียดร่างกายเบาๆบนเตียงก่อนลุกขึ้นยืนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และเพิ่มความยืดหยุ่นอย่างที่สามคือทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนและเส้นใยสูงเพื่อให้พลังงานตลอดวันอย่างที่สี่คือเดินออกไปตากแดดตอนเช้าเพื่อรับวิตามินดีและปรับจังหวะชีวิตอย่างที่ห้าคือนั่งสมาธิหรือหายใจลึกๆเพื่อให้จิตใจสงบ และร่างกายแข็งแรงและอย่างสุดท้ายคือเตรียมความพร้อมทางจิตใจด้วยการขอบคุณและตั้งเป้าหมาย อย่าเล็กๆสำหรับวันนั้น นิสัยทั้งหกอย่างนี้มันไม่ได้ยากไม่ต้องใช้เวลามากรวมกันแล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่ประโยชน์ที่ได้รับนั้นมหาศาลมากคุณจะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายมีพลังมากขึ้นจิตใจแจ่มใสขึ้นและที่สำคัญคือคุณจะไปโรงพยาบาลน้อยลงอย่างแน่นอน เพราะเมื่อเราดูแลตัวเองดีตั้งแต่ตอนเช้าร่างกายของเราก็จะแข็งแรงภูมิคุ้มกันดีและไม่เจ็บป่วยง่าย อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยมันต้องใช้เวลาอย่าคาดหวังว่าจะทำได้สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรกเริ่มทีละนิสัยทำให้มันกลายเป็นนิสัยประจำของคุณแล้วค่อยเพิ่มนิสัยอื่นๆเข้าไปถ้าวันไหนลืมทำหรือทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องท้อใจวันพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่อีกครั้งสิ่งสำคัญคือความมุ่งมั่นและความสม่ำเสมอถ้าคุณทำได้สม่ำเสมอภายในไม่กี่สัปดาห์คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจให้เราด้วยนะคะและถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราช่วยกดติดตามด้วยเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและการใช้ชีวิตในวัยเกษียณที่เราจะนำมาฝากในอนาคตเรามีเนื้อหาอีกมากมายที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นและมีความสุขมากขึ้น ลองแบ่งปันประสบการณ์ของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะคุณมีนิสัยตอนเช้าแบบไหนบ้าง หรือคุณเคยลองทำนิสัยที่เราพูดถึงแล้ว หรือยังรู้สึกอย่างไรมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ และมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ด้วย จำไว้เสมอนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำทุกวันมันสามารถสร้างความแตกต่างใหญ่หลวงในชีวิตของเราได้อย่าประมาทนิสัยเล็กๆ เหล่านี้ เพราะมันคือรากฐานของสุขภาพที่ดีและชีวิตที่มีความสุขไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่มันไม่สายเกินไปที่จะเริ่มดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เริ่มวันนี้เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า และคุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกวันของคุณขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ